เราเห็นคนเนี้ย อยู่หลายที่มาก แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราคนส่วนใหญ่ใส่รองเท้าเห็นปะอ่ะมีเด็กเนี่ยไม่ใส่รองเท้า แต่คนเนี้ยไม่ใส่รองเท้า เราตั้งข้อสังเกตว่าเราไม่รู้เขาคือนวพลคือทหารที่ใส่รองเท้าบูทแล้วถอดรองเท้าออกมันเป็นข้อสันนิษฐานหมดนะไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แล้วก็วิ่งไปทั่วคนมันเหมือนเราไม่มีวิดีโอเรามีแต่รูปเรางงว่าคนนี้ทำไมอยู่หลายจุดจริงเราตามเจอเขาครั้งหนึ่ง ว่าอยู่ที่ไหน เป็นคาเฟ่สักที่หนึ่งแต่พอเราไปถึงอ่ะคาเฟ่มันปิดไปแล้วเราไม่ได้จะขุดคุยเพื่อจะมาเอาใครมาทำผิดแต่เราอยากรู้ว่าเหตุการณ์วันนั้นน่ะ มันไม่มีใครเล่านะว่าเกิดอะไรอย่างนี้นอกจากหนังสือพิมพ์และวิทยุยานเกราะที่พูดว่ามีการยิงกันเยอะมากเลยจากฝั่งธรรมศาสตร์ออกมานักศึกษาติดอาวุธไปหมดอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งบอกว่าข้างในเนี่ยมีแต่พวกยวนไม่ใช่คนไทยคือนั่นคือสิ่งที่เรา ฟังมาจากการบันทึกแต่เราไม่รู้เลยว่าคนเหล่านี้เขาเข้าใจหรือเขาได้ฟังเขามาเพราะเขาฟังวิทยุยานเกราะหรือเขามาเพราะอ่านหนังสือพิมพ์มันไม่ใช่ social network ปัจจุบันเนาะมันไม่ได้มี media media ตอนนั้นคือวิทยุทหาร แค่นั้นเองสิ่งที่เราอยากจะสืบค้นคือข้อเท็จจริงคือความจริงและ การเล่าเรื่องจากประจักษ์พยานผ่านคำบอกเล่าของคนเหล่านี้ซึ่งเรายังไม่รู้เลยไม่มีใครสักคนที่เคยมาแสดงตัวเลยนะว่าเขาคือใคร
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ขณะนี้รัฐบาลได้สั่งให้ตำรวจ ปราบปรามผู้ทำผิดกฎหมายโดยเด็ดขาดแล้ว
จริงๆเหตุผลหลักก็คือว่าธรรมศาสตร์เนี่ยมันก็เปิดมาตลอดเวลาสนามหลวงก็มีคนเดินทุกวันหลายคนเดินผ่านไม่เคยรู้ว่าอดีตคืออะไรหรือหลายคนอาจจะรู้ว่าอดีตมันเกิดอะไรแต่เราอะจัดนิทรรศการนี้เพื่อให้เห็นภาพนำเสนอข้อเท็จจริงว่าเหตุการณ์วันที่ หก ตุลาเนี่ยหรือช่วงเวลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ย สี่สิบสี่ ปีมาแล้วเนี่ยบริเวณสนามหลวงธรรมศาสตร์มันเกิดอะไรขึ้นเราก็คิดถึงการเล่าอดีตโดยการใช้ เอ อาร์ หรือ Augmented Technology เนี่ยเข้ามาซ้อนภาพปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเดินทั่วไปคุณจะเห็นต้นมะขามเดินขึ้นไปชั้นสองก็จะมองทะลุไปสนามหลวงขึ้นชั้นสองนี้ก็จะเห็นสนามฟุตบอล แต่คุณไม่รู้ว่าอดีตมันเกิดอะไรแต่พอเราเอาเทคโนโลยีมาแล้วก็ซ้อน ภาพในอดีตเราก็จะเห็นว่าอ๋อจริงๆแล้ว ตรงสนามฟุตบอลเนี่ยมันมีการชุมนุมนักศึกษา มีการ กระทำเกิดขึ้นมีนักศึกษาที่ถูกลากถ้าเรามองไปที่สนามหลวงเราก็จะเห็นนักศึกษาที่ถูกแขวนคอหรือผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกลากจากธรรมศาสตร์ จริงๆสังคมไทยต้องเรียนรู้ข้อเท็จจริง งานนี้มันถึงเน้นว่าพื้นที่ข้อเท็จจริงหลักฐานและเทคโนโลยี คุณต้องเห็นข้อเท็จจริงก่อน มันเหมือนกับคุณอย่าฟังฟังกันมาแล้วเชื่อ มันแล้วแต่คุณจะเชื่อมโยงไปในปรัชญาการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงแบบไหน เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยก็คือตัวข้อเท็จจริงเนี่ยมันมาจากการที่คุณจะต้องค้นหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญก็คือ ในเชิงของการทำชุดนิทรรศการหรือ museum เนี่ยเนาะมันคือการเล่าใน layer ที่ให้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เราไม่สามารถบอกได้ว่า ระวังนะจะเกิดเหตุการณ์นี้อีกเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยเราต้องการแค่บอกว่าวันที่ หก ตุลาเกิดอะไรขึ้นก่อน หก ตุลาทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นขึ้นเพราะฉะนั้นในความหวาดกลัว จะไม่ได้เกี่ยวกับตัวนิทรรศการนี้แต่เรามีเป้าหมายจะให้ข้อเท็จจริงและหลักฐานที่เราหามาได้ในโครงการบันทึก หก ตุลา และเราใช้เทคโนโลยีมาเพื่อบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ Digitize เป็น Digital Archive เก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นณวันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการสืบค้นอะไรได้เพิ่มแค่ไหนแต่อย่างน้อยเนี่ยอย่ากลัวความจริง คือคุณไปหาข้อเท็จจริงได้แค่คุณอย่าหยุดที่จะค้นหาความจริงแล้วอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ว่าเหตุการณ์วันหนึ่งที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้มาจากแค่คืนนั้นคืนเดียวมันไม่ได้มาเพราะว่าเหตุการณ์แขวนคอจากการแสดงละครเท่านั้นหรือเหตุการณ์ที่ช่างไฟฟ้าแขวนคอมันมีที่มาที่ไปก่อนหน้านั้นอีกเยอะมากมายไม่ว่าจะเป็นเผด็จการของเอ่อทางการทหารการควบคุมสื่อการยึดวิทยุแล้วก็โหมข่าวที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง สิ่งเหล่านี้คือ การที่ทุกคนไม่ใช่แค่นักเรียนนิสิตนักศึกษาต้องทำความเข้าใจและพูดความจริงและเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองสังคมวัฒนธรรม โดยที่ตอนนี้เทคโนโลยีอยู่ในมือคุณคุณสามารถใช้เทคโนโลยีเป็นแค่สื่อที่จะ drill down หรือเจาะลึกข้อมูลต่อๆไปได้เพื่อเข้าใจปัจจุบันและอนาคตต่อไป